ผมฟูประธานชมรมครับ
ผมเตินเลขาธิการชมรมค่ะ
ฉันออมสินผู้จัดการศูนย์เพื่อนใจค่ะ
ฉันโฟกัสรองประธานชมรมค่ะ
ที่บอกว่ายั่งยืนก็เพราะชมรม TO BE NUMBER ONE ของเราดำเนินงานอย่างต่อเนื่องมากว่า 22 ปี ว้าว ยาวนานต่อเนื่องกว่า 2 ทศวรรษ
โดยเราได้เข้าร่วมประกวดชมรมในระดับภาคอีสานถึง 20 ครั้งและระดับประเทศ 17 ครั้ง
สองทศวรรษกับเป้าหมายที่ชัดเจนมุ่งมั่นสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ยึดหลักการโดยเยาวชนเพื่อเยาวชนและใช้องค์ประกอบ3กอในการดำเนินงานสำหรับกอที่ 1 กรรมการ เรามีกรรมการครบทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นกรรมการกิตติมศักดิ์นำทีมโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัด และมีเยาวชนอย่างพวกเราเป็นคณะกรรมการดำเนินงาน โดยมีวาระละหนึ่งปี โดยประกาศเป็นลายลักษณ์อักษรที่ชัดเจน และในปีนี้พวกเราได้สานงานต่อจากรุ่นพี่เป็นคณะกรรมการรุ่นที่
22 พวกเราผ่านการอบรมปลูกฝังอย่างลึกซึ้งเข้าใจเข้าถึงแนวคิดและหลักการมีบทบาทหน้าที่ที่ชัดเจนครับ
นักเรียนของเราเป็นสมาชิกในชมรม 100%มีระบบฐานข้อมูลเป็นปัจจุบันสามารถตรวจสอบได้ทำให้สมาชิกของเราเพิ่มขึ้นทุกปี และในปีนี้เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วจำนวน 302 คนค่ะ
มีการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการรายเดือนและรายปีออกแบบกิจกรรมที่น่าสนใจและสอดคล้องกับสามยุทธศาสตร์หลักกรรมการในชมรมดำเนินงานโดยมี roadmap พัฒนาขึ้นสู่ระดับเพชรและยอดเพชรค่ะ
เมื่อเรามีกองทัพคณะกรรมการที่เข้มแข็งก็ส่งผลให้กองที่สองกองทุนของเราก็มั่นคงตามไปด้วย เพราะเราได้รับงบประมาณสนับสนุนจากทุกภาคส่วน และขายสินค้าของชมรมทั้ง onsite และออนไลน์จนตอนนี้เรามีเงินในกองทุนถึง 322,108 บาทแล้วค่ะ
สุดยอดและยังจัดทำรายรับรายจ่าย มีระเบียบการเบิกจ่ายสามารถตรวจสอบได้ทุกขั้นตอน
มาดูกันต่อในกอที่ 3 กิจกรรม เราดำเนินการตามแผนปฏิบัติการและแผนพัฒนาชมรม ระยะสั้นระยะกลางระยะยาว ตาม 3 ยุทธศาสตร์เพื่อสร้างสรรค์กิจกรรมที่ตรงใจสมาชิกครับ
ยุทธศาสตร์ที่ 1 ได้จัดกิจกรรมสร้างกระแสตามแบบสำรวจความสนใจของสมาชิก ไม่ว่าจะเป็นการประกวด Miss Mister LGBT Idol แต่ปีนี้มันเลิศกว่าเพราะเรามีการประกวด Tomboy To Be Idol เพื่อส่งเสริมความเท่าเทียมและโพสต์กิจกรรมลงในโซเชียลรวมยอดวิวกว่า 150,000 วิว โอ้โหทอมไทยเก่งและดีไม่แพ้ชาติใดในโลก ต่อจากนี้ทุกพื้นที่มีแต่ To Be Number One
และนอกจากนี้เรายังมีกิจกรรมถ่ายทอด DNA To Be Number One รุ่นพี่สู่รุ่นน้อง
พี่กระเบิงแง่งน้องน้องกระหักแพงพี่ งาน TO BE กระถึงหมาย ได้ครองใจสีขาวแดงหักแพงเด้อพี่น้อง TO Be Number One
และมีการสำรวจความพึงพอใจพบว่าสมาชิกร้อยละ96 มีความพึงพอใจในการจัดกิจกรรมภายใต้ยุทธศาสตร์ที่ 1 อยู่ในระดับดีมากค่ะ
ในส่วนยุทธศาสตร์ที่ 2 เราได้จัดกิจกรรมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชน อบรมคุณธรรมต้านยาเสพติด กิจกรรมเด็ก TO BE พิชิตโรคซึมเศร้า และร่วมลงนาม MOU กับชุมชนตำบลปทุม เปิดศูนย์ชุมชนบำบัดในพื้นที่ที่แพร่ระบาดยาเสพติด และได้ร่วมเป็นวิทยากรให้ความรู้ เป็นอีกหนึ่งฟันเฟืองในการช่วยเหลือผู้อื่น และยังส่งแกนนำเข้าร่วมประกวด TO Be Idol ระดับจังหวัดและระดับภาคเข้าร่วม TO Be Camp ในทุกๆรุ่นค่ะ
มีโครงการภัยติดยายกมือขึ้น เพื่อคัดกรองและช่วยเหลือนักเรียนด้วยการตรวจสารเสพติดจากปัสสาวะ ปีล่าสุดพบนักเรียนกลุ่มเสี่ยงจำนวนหนึ่งคน เราได้ส่งต่อเข้ารับการบำบัดณโรงพยาบาล 50 พรรษา ควบคู่กับสังคมจิตบำบัดในโรงเรียน จนเขาเลิกใช้สารเสพ ติด 100%ติดตามผลต่อเนื่องปัจจุบันเข้าสมัครเป็นทหารกองเกินณค่ายจักรพงศ์กองพันทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์ และที่สำคัญเรามีศูนย์เพื่อนใจที่มีห้องให้คำปรึกษาที่เป็นมาตรฐานดำเนินงานโดยผู้จัดการศูนย์เพื่อนใจและอาสาสมัครประจำศูนย์ที่ผ่านการอบรมหลักสูตรการดำเนินงานภายใต้แนวคิด ปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา EQ
ปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา EQ มีการบันทึกข้อมูลสมาชิกที่มาใช้บริการ จัดทำรายงานสรุปรายวันและรายเดือน เพื่อพัฒนาให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้ใช้บริการ และมีการสำรวจความพึงพอใจพบว่าสมาชิกร้อยละ94 มีความพึงพอใจในการจัดกิจกรรมภายใต้ยุทธศาสตร์ที่2อยู่ในระดับดีมากค่ะ
ในส่วนยุทธศาสตร์ที่ 3 ชมรมของเราคือสถานที่ศึกษาดูงานทั้งในจังหวัดและจังหวัดใกล้เคียง และในปีนี้เราได้มีโอกาสต้อนรับคณะดูงานจากโรงเรียนทั่วภาคอีสานทั้งหมด 58 โรงเรียน
โรงเรียน To be อีสานร่วมใจต้านภัยยาเสพติด
มีการร่วมกันขยายเครือข่ายใหม่ๆ อย่างต่อเนื่อง และในปีนี้ได้ร่วมกิจกรรมบูรณาการกับเครือข่ายจำนวน 79 แห่งกว่า 300 กิจกรรม และมีการรายงานในระบบฐานข้อมูลของโครงการดังต่อไปนี้
มีเป้าหมายตามแผนพัฒนาชมรมในการขยายเครือข่ายอย่างชัดเจน และในปีนี้เรามีเครือข่ายในสถานศึกษาในอำเภอเมืองอุบลเพิ่มขึ้นถึง 6 ชมรมตามเป้าหมายดังนี้
โดยเครือข่ายเดิมเราก็ไม่ละเลย ปีที่ผ่านมาเราสนับสนุนให้สองโรงเรียนคว้าโล่รางวัลดีเด่นระดับประเทศได้สำเร็จ และในปีนี้เราได้สนับสนุนให้ชมรมใหม่ เข้าร่วมกันประกวดผลงานระดับภาคถึง 3 โรงเรียนเลยทีเดียว สุดยอดอีหลีเด้อ
จากการดำเนินงานและบูรณาการการร่วมมือทุกเครือข่ายกว่า 300 กิจกรรมทำให้เราดำเนินงานได้ตามแผนปฏิบัติการครอบคลุมทักษะยุทธศาสตร์ 90%แล้ว และเราจะมุ่งมั่นดำเนินงานให้ครบ 100%ตามปฏิทินและแผนปฏิบัติการชมรมต่อไป และมีการสำรวจความพึงพอใจพบว่าสมาชิกร้อยละ95 มีความพึงพอใจในการจัดกิจกรรม ภายใต้ยุทธศาสตร์ที่ 3 อยู่ในระดับดีมากค่ะ
และที่สำคัญเมื่อเราเจอปัญหาเรารีบคิดค้นนวัตกรรมต่างๆ เข้าแก้ไข ปีที่ผ่านมาเรามีนวัตกรรมรวมทั้งสิ้น 24 นวัตกรรม และในปีนี้เราได้คิดค้นใหม่อีก 3 นวัตกรรม และนี่คือนวัตกรรมใหม่ในปี 2568
นวัตกรรมที่ 1 ไตรภาคีสร้างเครือข่ายจักรวาล To be number one
นวัตกรรมนี้เรานำมาใช้ในการสร้างและพัฒนาเครือข่ายอย่างมีเป้าหมาย โดยประสานความร่วมมือแบบไตรภาคีได้แก่ โรงเรียนในสังกัดสพท อปท และสช หรือสถานศึกษาเอกชนในอำเภอเมืองอุบล
โดยหลักการคือเมื่อเราอยู่โรงเรียนต่างสังกัดการทำงานร่วมกันจึงน้อยมาก แต่นวัตกรรมนี้จะเป็นต้นแบบเชื่อมความร่วมมือ ความเข้มแข็งระหว่างสถานศึกษาขั้นพื้นฐานสามสังกัด โดยเราลงพื้นที่เป็นพี่เลี้ยงจัดตั้งชมรมโรงเรียนไตรภาคี ขยายเครือข่ายอย่างมีเป้าหมาย ด้วยนวัตกรรมไตรภาคีแบบนี้ สมาชิกเพิ่ม เครือข่ายเพิ่ม ส่งเสริมให้ To be number one มั่นคง แบบสะเทือนจักรวาล Hello Universe
และนวัตกรรมที่ 2 ภารกิจเพื่อปวงชน
เด็ก To be ปทุมพิษโปรไฟล์ดี มีชัยไปกว่าครึ่ง
เรานำมาใช้ประโยชน์กับสมาชิกในชมรม โดยการสร้างกิจกรรม ส่งเสริมความถนัดของแต่ละบุคคล ให้เก็บเป็นผลงานทั้งภายใน และภายนอกอย่างน้อย 3 ปีต่อเนื่อง สะสมใน portfolio
เมื่อเราสร้างโปรไฟล์ที่ดีให้แกนนำแบบนี้ ส่งผลให้พี่ม .6 จำนวน 79 คน ผ่านรอบพอร์ตปี 68 ได้สำเร็จ Congratulations เตรียมต้อนรับน้องใหม่ได้เลย
และนวัตกรรมที่ 3 ของเราคือ
ภารกิจแห่งสายน้ำ มรดกแห่งน้ำใจ Legacy of To be number one
มรดกที่ว่าก็คือการส่งมอบน้ำใจจากรุ่นสู่รุ่น ส่งผลให้เราประสบความสำเร็จอย่างยาวนานและต่อเนื่อง ซึ่งนวัตกรรมนี้เรานำมาใช้ประโยชน์กับสมาชิกในชมรมทั้ง 22 รุ่นของเรา เพื่อปลูกฝังสายเลือดแห่ง To be number one
จักรวาลผ่านปฐพีสู่พื้นน้ำ
ชุ่มฉ่ำยั่งยืนสามเป้าหมาย
นวัตกรรมแก้ปัญหาให้คลี่คลาย
สร้างเรากลายเป็น To be ที่มั่นคง
นอกจากนวัตกรรมเรายังมีองค์ความรู้ทั้งสิ้น 14 เรื่องและในปีนี้เพิ่มเติมอีก 2 เรื่อง
จากการสำรวจความพึงพอใจการปฏิบัติงานพบว่าสมาชิกส่วนใหญ่พึงพอใจกับการให้บริการของแกนนำมากที่สุด เราจึงสกัดเป็นองค์ความรู้นี้
Forward Room Service บริการงาน To be โดยเริ่มต้นที่นักเรียนแกนนำ
War Room ห้องที่ 1 มีจิตอาสาด้วยใจไปทุกพื้นที่
War Room ห้องที่ 2 เข้าใจและประสานงาน
War Room ห้องที่ 3 การแสดงออก
War Room ห้องที่ 4 มีหัวใจเป็น TO BE เป็นวิทยากรเองได้ และเราใช้องค์ความรู้นี้ไปสร้างความเข้มแข็งให้กับคณะเครือข่ายคณะ123แห่งของเราค่ะ
และจากการสำรวจความพึงพอใจต่อการใช้องค์ความรู้นี้พบว่าสมาชิกในชมรมร้อยละ95 มีความพึงพอใจอยู่ในระดับดีมาก และช่วยประชาสัมพันธ์ให้บุคคลรอบข้างเข้ามาเป็นสมาชิกในชมรมของเราต่อไปทำให้สกัดเป็นองค์ความรู้ที่ 2 คือ
Infinity Zone of To be number one รวบรวมอัญมณีสีสีให้ครบ เพื่อพบจักรวาลแห่ง To be number one องค์ความรู้นี้เราได้จัดทำแบบสอบถามเพื่อศึกษา ภายใต้การตั้งคำถามที่ว่า เราจะดำเนินงานชมรม To be number one อย่างไร ให้สามารถเติบโตและเข้มแข็งตลอดไปแบบ Infinity โดยได้แสดงความหมายออกมาเป็นอัญมณีสี่สี
อัญมณีสีแดงแทนความรัก แน่นแฟ้นอบอุ่นใจในครอบครัว TO BE
อัญมณีสีน้ำเงินแทนความมั่นคงด้วยวินัยพัฒนาใจเพื่อเยาวชน
อัญมณีสีเหลืองแทนความหลากหลายต่างกันได้อย่างเข้าใจบนพื้นที่แห่งความเท่าเทียม
อัญมณีสีเขียวแทนความยั่งยืน ช่วยเหลือจริงใจสร้างสายใยแห่งความยั่งยืน สะสมอัญมณีให้ครบสี่สีสร้างจักรวาลแห่ง To be number one มั่นคงแน่นอน
ชมรม TO BE Number One ของเรายังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์กิจกรรมดีๆ อย่างต่อเนื่องตลอด 22 ปี จนเกิดเป็นภาพความสำเร็จเชิงประจักษ์พอปีนี้ชมรมของเราคือ The Best
The Best อะไรบ้าง
ได้รับโล่รางวัลชนะเลิศประกวดระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับประเทศ โดยเราใช้ To be number one เป็น Best Practice
Best ด้านกิจกรรมพี่น้ำทิพย์ได้รางวัลรองชนะเลิศ The Best สองพันห้า
น้อยเข้าแข่ง TO BE Teen Exercise 2025 และทีมเต้นหมูเด้งคว้าเหรียญทองโอลิมปิกงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขต
พี่ปลายฝนเป็นตัวแทนไปแข่ง TO BE Idol รุ่นที่ 15 ระดับภาค
นักกีฬากาบัดดี้หญิงได้เหรียญทองกีฬาเยาวชนแห่งชาติกาฬสินธุ์เกมส์
The Best ด้านวิชาการพี่บอส พี่อ่อน พี่อมร พี่ฟ้าใส และแกนนำในชมรมได้โควตาเข้าศึกษาต่อในคณะที่ตนเองใฝ่ฝัน ว้าว สมาชิกร้องเต้นเล่นกีฬาวิชาการโดดเด่นสมเป็นภารกิจแห่งจักรวาล We are to be number one โรงเรียนปทุมพิทยาคมส วัสดีค่ะ
นี่สวมมงลงเวทีเลยนะคะ